ในแบบฝึกหัดที่ 12 นะครับ เราจะมาสร้างเกมแข่งขันของการ์ตูนนี้กัน โดยเราเขียนโค้ดนะครับ เข้าไปเพื่อให้การ์ตูนเนี่ยไปที่เส้นชัย อย่างเช่นดูตัวอย่างนะครับ ตอนนี้กด start นี่ครับ เครื่องบินชนะลองแข่งอีกครั้งหนึ่งกด start อีกเรือใบชนะครับ แข่งอีกครั้งหนึ่ง เครื่องบินชนะครับ ทีนี้เราจะมาดูว่าการเขียนโค้ดทำอย่างไร อันดับแรกนะครับ เหมือนเดิมครับ add form เมื่อได้ฟอร์มเข้ามาแล้ว เราก็ตั้งชื่อฟอร์มว่า frm คือฟอร์มเกมนะครับ แล้วก็ไอคอน ใครจะใส่หรือเปล่าก็ไม่หรือใครใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้ตรงไอ้แคปชั่นนี้จะเขียนเป็นอะไรก็ได้นะครับ มาตรงแคปชั่นนี้จะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้นะครับ แล้วตรงไอคอนนี้ถ้าใครถนัดอยากจะใส่อะไรเพื่อเปลี่ยนไอคอนตรงนี้ก็ทำได้นะครับ นี้เริ่มแรกเราต้องใช้ Image นะครับนะมาวาดใส่เครื่องบินนี้โดยเอามาจากไอคอนครับ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนี่ครับ Image ลากวาดแล้วก็มันจะขึ้นที่ Picture ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เราจะไปเอาไอคอนนะครับมาใส่ไอคอนอยู่ที่ไหน อยู่ที่ C Program Files ครับ นี่ได้ C เดี๋ยว นี่ครับ ใน C Program Files นะให้เห็นชัดเลย นี่ครับ C Program Files แล้วก็ Visual Studio นี่ครับ Microsoft Visual Studio แล้วก็ Common ครับ แล้วก็ไปที่กราฟิกครับ แล้วก็ไปที่ไอคอน แล้วก็เลือกเอาอยากได้รูปอะไรโอ้อยากได้รูปจรวด อันนี้รูปเครื่องบิน หรือใครไม่เห็นก็เปิดตรงนี้ครับ Thumbnail ก็จะเห็นเป็นรูปนะครับ มีนะครับเนี่ยเครื่องบินกูอยากได้จรวดกูก็จรวดออกมาเนี่ยครับ แค่นี้เองนะครับ แต่นี้ขอลบไปก่อนนะครับ พอได้ไอคอนมาทุกอย่างแล้ว เราก็ตั้งชื่อไอคอนไว้ครับ ว่านี่ครับ image pan img นะครับ img อันนี้ก็ตั้งชื่อไว้ว่า image smiley อันนี้ตั้งชื่อไว้ img นี่คือ image ครับ image cow อันนี้ก็ตั้งชื่อไว้ว่า image man นี่ก็ตั้งชื่อไว้ว่า image boat นะครับ ตั้งชื่อเรียบร้อยเลย แล้วทีนี้ก็มาวาด label ครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่วาดเข้าไปนะครับ ชื่อว่า label 1นะครับ แล้วก็ในนี้จะเขียนให้รู้เป็น label 1ก็ได้นะครับ และ label 1เนี่ยก็คือ set appearance ให้เป็น 3D ต่อไปก็วาด label 2 ก็หลักการเดียวกันครับ วาด label 2นะครับ แล้วก็เขียน label 2 แล้วต่อไปวาดเส้นครับ นี่ลายวาดลงมานะครับ วาดลงมา คือเส้นเขาเรียกเส้นชัยนะครับ ทีนี้ก็ใช้ command button วาดครับ แล้วตั้งชื่อว่า cmd start แล้วก็ใส่นะครับข้อความในปุ่ม and start คือให้สามารถกด alternate s ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็วาดนะครับ command exit แล้วก็ and exit เพื่อให้กด alternate แล้วก็ตัว e ออกได้ สุดท้าย timer ครับ มาวาดใส่ ทีนี้เมื่อเราวาดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูโค้ดครับ start นี่แล้วดูข้างบนครับ ข้างบนของ option explicit นี้เราจะประกาศตัวแปรคือ dimension x นะครับ 5 คือมี x 5 เป็นไอตัวแปรตัวเลข แล้วก็ finish เป็นตัวแปรตัวเลขนะครับนะทีนี้เรามาดูในปุ่ม start ก็ประกาศตัวแปร i เป็นตัวเลข แล้วก็ con move to start นะครับ เดี๋ยว move to start นี่คือตัวนี้ครับ นี่มันเป็นไอ้ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน con move to start แล้ว finish เท่ากับ 4,000 คือใช้เวลา อาจจะเป็นเวลา 4 วินาทีครับนะแล้วก็ label 1 caption ให้ใส่เครื่องหมายว่าคือยังไม่รู้ผลนะครับ คือให้ใส่เครื่องหมาย question mark 3 ตัว from game นะครับ from game dot clsr clear แล้วก็เปิดลูปครับ เปิดลูปว่าถ้า i เท่ากับ 1 ถึง 5 x คือ 5 ตัวนะครับ เท่ากับ 480 แล้วก็ next i นะครับทำไปเรื่อยๆ timer enable เท่ากับ true อันนี้คือโค้ดของปุ่ม start ครับ และทีนี้มาดูตรง move to start นะครับ image pan นะครับ dot move 480 แล้วก็เครื่องหมาย comma 480 image smiley 480 คือต้อง 480 เท่ากันหมด แต่จะต่างกันตรงนี้ครับ นี่ข้างหลังนี้ เวลานะครับ ต่างกันเวลาข้างหลังนี้ ทีนี้ตรง timer นี่ครับ ตรง timer ตรง timer นะครับ เราจะประกาศตัวแปร m as integer แล้วก็ step as integer ทีนี้ step กับ100แล้วก็จะมา random กัน m เท่ากับนะครับ int 5 คูณ random บวก 1 label 2 caption นะครับนะก็จะขึ้นมาของ m select case นะครับเคสที่1นะครับก็คือเครื่องบินใช่ไหมครับ เครื่องบินอันที่1นะก็บอกว่าถ้า x บวก step image pan move นะครับ move x dot 480 ถ้าเกิดว่า x เท่ากับ 1 ชนะ timer enable false แล้วก็ label 1 จะแสดงว่าเครื่องบินชนะครับ พอเราได้อันแรกแล้วนะครับ เนี่ยได้อันแรกแล้ว เราก๊อปเลยครับ แล้วมาเปลี่ยนเฉพาะเลข 2 ตรงนี้ เลข 2 เลข 2 เลข 2 นะครับ แล้วก็เลข 2 แล้วก็ตามที่เวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วก็ที่2นี่ครับ เพราะเลข 2 นี้เป็นอมยิ้มนี่ครับ ถ้าเราได้แล้วเราก็ก๊อปวางก๊อปวางจนครบ 5 อันเลยครับ แล้วเปลี่ยนอย่าลืมเปลี่ยนตัวเลขเวลาตรงนี้ด้วยครับ ที่เราตั้งค่าไว้ในข้างบนนี้ นี่ครับ นี่เวลาตรงนี้ครับ เปลี่ยนนะครับ นี่ให้เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าได้อันแรกปุ๊บเราก๊อปวางก๊อปวาง จนครบที่ 5 หรือใบชนะก็ end if แล้วก็ end select นะครับ ก็จบ ทีนี้ปุ่ม exit ก็เหมือนเดิมครับ พิมพ์คำว่า end ตัวเดียว ก็จบเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับโค้ดที่ใช้ในการนะครับเขียนโปรแกรมสร้างเกมนะครับ แบบฝึกหัดที่ 2 แบบฝึกหัดที่ 12 ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ